หนูรู้สึกว่ามันสนุกนะ กิจกรรมมันไม่ไม่ซ้ำกันเลยอะ คือมันได้ทำอะไรที่แบบหลากหลาย ห้องเรียนมันเยอะ มันเป็น ห้องเรียนที่แบบใช้ได้ในชีวิตประจำวันของพวกหนูอีก
เออเราเรียนสิ่งนี้เรียนกับที่เนี่ยน่าจะได้มากกว่าที่เราเรียนเองเนี่ยครับก็เลยน่าจะได้มากกว่าคือเข้าร่วมทุกกิจกรรมของข้ามขอบเลยครับ
หนูว่าที่มันต่างก็คือส่วนมากมันเป็นกิจกรรม เป็นกิจกรรมที่ให้ทำแล้วแบบ ได้ลองทดลองปฏิบัติจริง ๆ หนูชอบปั้นดิน หนูรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะ มันเป็นงานศิลปะ มันแบบได้ใช้อารมณ์ความคิดของเรา หนูก็ชอบด้วยการแบบทำงานศิลปะตรงนี้
ชอบปั้นดินของพี่ยาก็คือผมทำครั้งแรกเลยเราก็รู้สึกว่าเออน่าน่าจะน่าจะใช่แหละน่าน่าจะสนุกเลยฮะ
เด็กที่นี่กล้าลงมือทำ ซึ่ง คุณครูจากโรงเรียนเอยหรือว่านอกระบบเอย ทุกคนให้ความร่วมมืออ่าแล้วตรงนี้ที่เราเห็นคือในระบบเนี่ยสามารถ กล้าที่จะออกมาเล่นนอกระบบได้ ซึ่งเราอยู่นอกระบบเราโอเคแล้วเราเปิดรับ ตรงนี้อยู่แล้ว ทุกคนมีความ แอคทีฟมีความอยากรู้ แล้วก็สิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ย ได้ได้ยืนมองแล้วก็ได้เห็นว่าเออเขาได้ ได้นำมาใช้จริงๆโดยผ่านการลงมือทำ เนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นจริงๆครีเอทีฟนี่เยอะมาก <laughs> เออนั่นแหละที่ที่เราเห็นนะ วันนี้กระบวนการตั้งแต่ จุดเริ่มต้น การเริ่มต้นของการ ก่อนที่จะมาขึ้นรูปของดิน เขาได้เรียนรู้ในการ process ดิน สิ่งที่เห็นก็คือ เขาเขาทำในสิ่งที่เราเอ่อบอกไปก็คือกระบวนการในการเตรียมดิน การเตรียม ก่อนที่จะมาลงมือปั้น สิ่งที่ถามดูทุกคนเข้าใจ อืมได้เรียนรู้จริงๆ
แล้วพอมาปีนี้เนี่ยประจวบเหมาะกับโครงการห้องเรียนข้ามขอบนะครับเราเนี่ยอยากจะสร้างรูปแบบการเรียนรู้ที่ขอบน้อยลงหมายความว่าไม่เป็นในระบบทั้งหมดนอกระบบทั้งหมดเราก็ไม่ไม่อยากให้มันเป็นเหมือนกับลู่เดียวอย่างนั้นมันสามารถที่จะมาผสานกันได้ไหมโดยที่เอาความต้องการหรือว่าการอยากเรียนรู้ของเด็กหรือว่าของเยาวชนของผู้คนในเมืองเนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับ
พาเพื่อนให้เกิดประสบการณ์การเรียนรู้ไม่ได้อยู่กับแค่
ที่เราได้เข้าไปร่วมกับมะขามป้อมเปิดมุมมองเราอีกมุมมองหนึ่งโดย เราก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเหมือนกัน เพราะว่ามะขามป้อมได้สอนเรื่องกระบวนการแต่ละขั้นตอนเนาะ ตรงนั้นแหละเรา เราได้ฝึกตัวเองด้วย ระหว่างหลังจากที่พูดคุยกับมะขามป้อม มันก็ทำให้ เราสามารถให้ความรู้ของเขา ให้เขา มีความเข้าใจง่ายขึ้นมากขึ้นแล้วเราเองก็ต้องเตรียมการด้วย
เด็กอาจจะอยากมาเรียนกับในบางวิชากับมะขามป้อมในบางวิชากับพี่ยาคนปั้นดินอะไรแบบนี้เขาจะสามารถเทียบโอนประสบการณ์ที่เขาไปเรียนรู้เหล่านั้นนะกลับเข้ามาในหลักสูตรได้ไหมแล้วก็โรงเรียนนะก็เชื่อมโยงไปสู่วิชาแกนที่สอนอยู่เช่นการย้อมผ้ามันเป็นวิทยาศาสตร์ยังไงนะมันเป็นคณิตศาสตร์ยังไงมันมีการจัดการทางธุรกิจอะไรนู่นนี่นั่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าใครอยากต่อต่อยอดก็เข้ามาหาได้
หนูมีความรู้สึกแบบอยากเปิดคาเฟ่อย่างเงี้ย แล้วก็แบบสามารถแบบให้เขาแบบมานั่งทำ ปั้นดินเล็กๆเล่นๆอย่างเงี้ยในคาเฟ่เล็กๆของเรา
พอเริ่มจุดสตาร์ทให้เขาเขาก็เริ่มสนใจแล้วก็เริ่มเริ่มมีเริ่มมี plan ว่าเฮ้ยต่อไปเขาอยากจะเป็นเจ้าของกิจการบ้างอะไรเงี้ยที่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วก็พวกสถานีการเรียนรู้เหล่านี้ก็เต็มใจแล้วก็เวลาที่ไปแล้วเด็กรู้สึกสนใจอ่ะเขาสอบถามเขาอะไรอย่างงี้นะเขาก็จะรู้สึกดีว่าเขาได้ช่วยกันให้ความรู้กับเด็กๆ
ผมไม่รู้สึกเลยว่ามันเสียเวลาครับผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่าด้วยซ้ำครับเราอาจจะเสียเวลาสละเวลาอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อมาร่วมกิจกรรม แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้และพัฒนา skill บางอย่างของเรา ผมรู้สึกว่ามันคุ้มครับ
คือเราอยากให้เชียงดาวเนี่ยเป็น เหมือนฟินแลนด์อ่าเรามองอย่างนั้นเราจินตนาการตรงนั้นทำไมบ้านเราไม่มี แต่พอเราเจอมะขามป้อมมันมีตรงนี้มาเฮ้ยมันคล้ายๆสิ่งที่เราเคยคิด เกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์เขามีอย่างนั้น มันก็เลยสนุกแหละทีนี้ คือในส่วนตัวคือชอบอยู่แล้ว ชอบที่จะ อยู่กับเด็กๆมันสนุกดีได้แชร์ได้เห็นเขาทำให้มีความสุขซึ่งมันมันความสุขที่จะเห็นเขามีความสุขแล้วกลับมาหาเราด้วยด้วย ตรงนั้นสำคัญ
ต่อไปอ่ะเราอยากจะผลักดันให้มันกลายเป็นนโยบายท้องถิ่นนะในเรื่องการสร้างการศึกษาที่ยืดหยุ่นหรือว่าห้องเรียนข้ามขอบแบบนี้อาจจะสนับสนุนห้องเรียนให้เด็กๆเหล่านี้สามารถที่จะไปเรียนรู้ในพื้นที่ตัวเอง พอเห็นเชียงดาวทำแบบนี้ได้ก็แปลว่าอำเภออื่นก็ทำได้ครับเพราะว่ามันมีโครงสร้างแบบเดียวกันเนาะมันเปลี่ยนวิธีคิดในการจัดการศึกษาว่าประชาชนลุกขึ้นมาจัดการศึกษาร่วมกันกับรัฐได้นะครับ